Yaris Ativ ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะสปอร์ตจัดเต็มนะฮะเป็นสีเทาดำสุดเท่ไมล์แท้ สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นครับ เป็นรถมือ สอง แต่ว่า feel มือ หนึ่ง ครับ แม็กเดิมขอบ สิบหก นิ้วนะครับผมพร้อมยาง Yokohama ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นแค่ แปดพัน บาทเท่านั้นครับ ใครที่กำลังมองหานะครับรถเก๋งเล็กนะฮะที่ขับดีแล้วก็ประหยัดน้ำมัน แถมหล่อไม่แพ้ใคร คันนี้คือคำตอบแน่นอนครับ ตามไปดูในคลิปเต็มได้เลยนะครับ จะพาเดินชมรอบคันยันห้องเครื่อง จะได้รู้ว่าคันนี้คุ้มค่าแค่ไหนครับ สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้จะพามาดูนะครับเป็น Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้เลยครับเป็นสีเทาดำ สภาพเหมือนใหม่มากครับเลขไมล์แค่ สี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้น ราคาพิเศษสุดๆครับเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละประมาณ แปดพัน บาทเท่านั้นครับดีไซน์ก็ทรงสปอร์ตชัดเจนครับไฟหน้านะครับเป็นแบบ แอล อี ดี เต็มระบบเรียบร้อยแล้วนะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับผมช่วยส่องสว่างในเวลากลางวันนะครับสภาพโคมไฟนะครับยังใสยังสวยนะฮะไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับดีไซน์ทรงสปอร์ตแบบนี้เลยสีเทาดำเรียบหรูแล้วก็ดูพรีเมียมดูสปอร์ตสุดๆเลยนะครับผมผิวพรรณฝากระโปรงเหลี่ยมสันยังคมยังสวยนะฮะไม่ได้มีรอยบุบไม่ได้มีรอยลักยิ้มนะฮะแล้วก็ด้านหน้านะครับ part เดิมกระจกนะครับเป็นของ Toyota ไม่ได้มีอุบัติเหตุหรือว่าไปเปลี่ยนกระจกมาแน่นอนนะครับรถที่ร้านนะครับมีรับประกันให้นะครับผมหากซื้อไปแล้วตรวจพบเจอภายหลังยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไปเจอว่าไปชนหนักไปจมน้ำไปพลิกคว่ำนะครับผมรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมกันเลยนะครับเลขไมล์แค่ สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับผมเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรประหยัดน้ำมันนะครับผมนะครับดีไซน์ด้านข้างก็ทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับผมล้อแม็กเนี่ยได้เป็นแม็กอัลลอยขอบ สิบหก นิ้วลาย two-tone ปัดเงานะครับเป็นแม็กขอบ สิบหก นะฮะดูทรงสปอร์ตเลยนะครับผมส่วนตัวยางเนี่ยได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะผมสภาพดอกยางยังโอเคอยู่นะครับยังยังนิ่มยังลึกยังเหลือนะฮะเป็นยางของ Yokohama นะครับผมโช้คเดิมครับนี่ครับด้านในเดิมๆนะฮะซีลเดิมน็อตต่างๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขส่วนไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านแก้มข้างตรงนี้นะครับผม กระจกด้านข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถคันนี้ติดในส่วนของฟิล์มแล้วก็คิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับผิวพรรณด้านข้างนะครับไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มประตูก็สม่ำเสมอกันครับสีไม่มีซีดไม่มีจางกุญแจ Smart Entry นะครับผมมาพร้อมปุ่ม Push Start Engine ให้นะครับสำหรับภายในก็จะได้เป็นโทนสีดำลักษณะแบบนี้เลยนะครับดูสวยแล้วก็ดูสปอร์ตมากๆครับผมนะครับภายในสภาพสวยๆเลยรถนะครับไม่ได้มีการช้ำจากการใช้งานหนักแต่อย่างใดนะครับวิ่งการใช้งานแค่ประมาณสี่กว่าโลเท่านั้นนะครับผมแผงประตูเนี่ยสภาพเดิมๆเลยนะครับรอยอาร์คตรงประตูเดิมๆนะครับไม่ได้มีการแกะซ่อมแกะเปลี่ยนมาครับวัสดุด้านข้างตรงนี้นะครับเป็นวัสดุขึ้นรูปพลาสติกนะครับก็ ทำให้ดูสะอาดสะอ้านแล้วก็ไม่มีรอยช้ำจากการใช้งานหนักนะฮะอาจจะไม่ได้ดูพรีเมียมนะครับผมกระจกเป็นระบบไฟฟ้าออโต้ให้ฝั่งคนขับนะครับปรับพับกระจกไฟฟ้าตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ด้านแก้มข้างฝั่งขวานะฮะน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะครับประตูเดิมครับแห้งๆรอยอาร์คเดิมโรงงานนะฮะเรียงตัวครบๆแป้นเบรกแป้นคันเร่งไม่มีรอยสนิมจากการใช้งานหนักนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวระบบก็จะมีระบบการลื่นไถล auto stop start ให้ด้วยนะครับ พวงมาลัยสวยนะครับไม่มีร่องไม่มีร่อนนะครับเป็นทรงสปอร์ตสามก้านซ้ายมือนะฮะสามารถรับสายวางสายแล้วก็ปรับเครื่องเสียงได้เลยนะครับผมหน้าจอเรือนไมล์สวยนะครับผมเป็นแบบอ่า อนาล็อกนะครับผมส่วนตัวคอนโซลด้านหน้านะครับไม่มีซีดไม่มีจางนะครับผมรถดูแลดีไม่ได้ไปจอดตากแดดนะครับมาพร้อมจอกลางนะมี Android Auto ให้ได้ใช้งานด้วยนะครับแล้วก็ Apple CarPlay นะฮะตรงนี้ก็ใช้เป็นวัสดุหนังบุนุ่มขึ้นมานะครับเพิ่มความพรีเมียมของตัวรถนะครับส่วนตัวแอร์นะครับเป็นแอร์แอร์ลักษณะเป็นแบบตัวดิจิตอลนะครับผมส่วนตัวเกียร์เนี่ยอัตโนมัตินะครับเป็น ซี วี ที สามารถปัดเข้าหาตัวใช้บวกลบตรงนี้ได้นะครับผมใช้งานได้สะดวกครับ เบาะผ้ากำมะหยี่สีดำสภาพยังสวยยังตึงยังแน่นนะครับ เบาะใหม่ๆเลยนะครับไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับข้อดีของเบาะผ้านะเวลาเอารถไปจากจอดตากแดดนานๆมันไม่อมความร้อนนะครับยังฟูยังแน่นอยู่เลยนะครับสำหรับตัวเบาะนะฮะ ส่วนซอกประตูด้านหลังขวานะฮะน็อตเดิมครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขจุดสติกเกอร์เดิมๆโรงงานนะครับยังคงแนบสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยพ่นสีนะฮะหัวน็อตยังคมยังสวยไม่ได้มีรอยแกะซ่อมจากประตูด้านข้างไปแต่อย่างใดนะครับรับประกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะตรวจสอบแล้วก็พาชมพาเช็คเหมือนทุกคนเข้ามาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์นะฮะให้เห็นถึงรายละเอียดชัดเจนเลยนะครับจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะฮะตัดสินใจได้ในคลิปนี้เลยนะครับรีบจองเข้ามาก่อนจะติดจองไปนะครับ ด้านหลังนะครับห้องโดยสารถือว่ากว้างขวางนะฮะถ้าเทียบกับรถใน segment เดียวกันนะครับพื้นที่ค่อนข้างจะกว้างขวางนะการนั่งโดยสารค่อนข้างจะสบายเลยนะครับแผงประตูด้านหลังขวานะครับก็ไม่มีรอยช้ำจากการใช้งานหนักไปแต่อย่างใดนะครับฟิล์มอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานครับ ซอกประตูด้านหลังขวานะฮะเดิมๆเลยครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับของหัวน็อตนะฮะ mark สีแต้มสีอยู่ครบ นะส่วนเพดานหลังคาตัวรถนะฮะก็สะอาดสะอ้านครับไม่มีรอยสักยงสักยันต์ใดๆนะฮะ clean clean แบบนี้เลยนะฮะภายในสภาพสวยกริบนะฮะเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับแต่ว่ามาในราคามือสองนะเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ได้ครับจะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ แปดพัน บาทเท่านั้นนะสำหรับตัว Yaris Ativ คันนี้นะครับสีเทาดำสุดสปอร์ตเลยนะครับผมไฟเบรกด้านหลังนะครับเป็นงาน แอล อี ดี นะครับแบบรมดำนะสภาพสวยๆเลยไฟเบรกเนี่ยแท้เดิมโรงงานเลยครับไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนแกะซ่อมนะฮะโคมไฟยังใสยังสวยไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะครับสภาพสวยกริบนะครับทางซ้ายและขวาอยู่ในสภาพสมบูรณ์สภาพเดียวกันเลยนะครับส่วนกระจกด้านหลังนะฮะเขาจะมาพร้อมตัวไล่ฝ้านะครับแล้วก็มีไฟเบรกรุ่นที่สามนะครับจะอยู่บริเวณตรงนี้แต่พอดีฟิล์มมันมืดนะฮะเลยมองไม่เห็นนิดนึงนะครับแล้วก็กระจกด้านหลัง part เดิมโรงงานครับไม่ได้มีอุบัติเหตุหรือว่าไปเปลี่ยนกระจกมาแน่นอนครับผมพาชมพาเช็คอย่างละเอียดแล้วก็เช็คเหมือนกับตอนที่ทีมงานจัดซื้อของเรานะฮะเช็ครถเข้ามาว่ารายละเอียดเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับแล้วก็ ห้องเก็บสัมภาระถือว่าจุใจแน่นอนนะครับกว้างขวางกระเป๋าเดินทางนะครับหรือว่าของช้อปปิ้งต่างๆเก็บได้สบายๆเลยนะฮะนี่คานด้านในก็ตรงๆสวยๆ body เดิมๆนะฮะไม่ได้มีรอยทำทรงทำสีหรือว่ารอยตัดต่อหรือว่ารอยซิลิโคนใดๆมานะครับผม ส่วนด้านล่างนะครับตัวชุดฉุกเฉินเนี่ยเขาจะให้เป็นชุดป่ายางแต่ว่าไม่แน่ใจว่าช่างน่าจะเอาแกะไปเก็บนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวก่อนส่งมอบ เดี๋ยวผมจะหาติดรถไปให้นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับอุปกรณ์ต้องครบแน่นอนนะรางน้ำตรงนี้สปอร์ตเมนอาร์ตอยู่ครบนะฮะทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับนี่พี่ๆดูเปรียบเทียบกันเลยนะครับ เมนอาร์ตเดิมโรงงานไม่ได้มีการชนจากด้านข้างมานะครับฝาท้ายนะครับแน่นอนนะครับนี่น็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับเดี๋ยวผมเช็คให้ดูเลยนะครับผมนี่ พี่ๆจะได้สบายใจนะนี่นะฮะเดิมๆแบบนี้นะครับผมใหม่ๆกิ๊บๆเลยไมล์แค่ สี่หมื่น โลนะฮะสีเทาดำสุดพรีเมียมคันนี้เลยนะครับกับ Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์แค่ สี่หมื่น โลฟรีดาวน์ได้ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน บาทเท่านั้นนะครับผมแผงประตูฝั่งนี้ก็สีผิวสม่ำเสมอไม่มีสีโดดหรือว่ากลับสีมากครับ แผงประตูด้านหลังซ้ายเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยช้ำจากการใช้งานหนักนะฮะที่วางแขนวัสดุต่างๆยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ของเราต้องเลือกเอาเฉพาะแบบรถสวยนะแล้วก็พยายามเป็นรถมือเดียวนะครับไม่ใช้งานน้อยแล้วก็ไม่มีการใช้งานหนักนะฮะจนช้ำคันนี้ก็เข้าโจทย์ของรถเราที่ร้านเราแน่นอนนะครับเพราะว่ารถสวยไม่น้อยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการใช้งานหนักนะครับผมใช้งานมือเดียวสภาพก็เลยไม่ได้ช้ำนะฮะสังเกตถ้าพวกรถเก๋งนะครับถ้าเป็นพวกแท็กซี่มันจะใช้งานหนักนะนั่งหลายคนมันเลยช้ำนะครับผมเนี่ยคันนี้สภาพสวยเลยอย่างก็ได้ป้ายแดงครับแต่ว่าพี่ๆได้ในราคามือสองนะแล้วก็ยังสามารถออกรถคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับ นะครับผ่อนเริ่มต้น แปดพัน บาทครับ เนี่ยซอกเดิมน็อตเดิมครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยเปลี่ยนนะครับผมประตูเดิมๆนะฮะเช็คให้ดูอย่างละเอียดแบบนี้เลยนะฮะซื้อไปแล้วฮะตรวจพบเจอภายหลังถ้าไปชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมานะฮะนำรถมาขายคืนที่เพชรยนต์ได้เลยนะครับยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็มีเอกสารออกสัญญาไว้ให้ด้วยนะครับผม มาเดี๋ยวเข้าไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเบนซินขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะฮะก็ให้เรื่องของความประหยัดน้ำมันแน่นอนครับรองรับน้ำมันได้ถึง อี ยี่สิบ ได้ด้วยนะครับโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับแล้วก็ไม่เคยพลิกคว่ำนะครับผมนะครับน็อตแต่ละตัวนะฮะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะฮะน็อตฝากระโปรงเดิมทุกจุดเลยครับไม่มีรอยแกะรอยไขนะฮะทั้งซ้ายและขวานะหัวน็อตยังคมยังสวยส่วนแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะครับผมตัวรูระบายความร้อนนะฮะยังคมยังสวยไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวจากการชนหรือว่าการยุบตัวใดๆมานะครับแล้วก็เนี่ยครับเป็นแผ่นเพจตัวนี้นะครับเพจเดิมโรงงานนะยังอยู่นะเป็นสติกเกอร์แผ่นเพจไม่ได้มีรอยแกะเกาหรือรอยโดนสาดสีปั๊มโตโยต้าเดิมๆโรงงานเลยนะครับคานหม้อน้ำด้านขวานะฮะไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวนะฮะโช้คเดิมครับเบ้าโช้คสปอร์ตเมนอาร์ตเรียงตัวครบสวยงามทางซ้ายและขวาสภาพเดียวกันเลยนะครับนี่นะครับปั๊มชัดเจนปั๊มโตโยต้าหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไข นะเดิมๆโรงงาน ส่วนคานหม้อน้ำหน้านะครับเขาจะปิดด้วยตัวพลาสติกครอบไว้แต่เราดูตรงนี้นะครับนี่ครับ ดูครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขนะฮะสำหรับคานหม้อน้ำหน้านะโครงสร้างเดิมๆเลยนะฮะฝากระโปรงเดิมนะครับมีแผ่นกันความร้อนเดิมจากโรงงานพร้อมใช้งานนะครับใครที่กำลังมองหานะครับรถเล็กสไตล์สปอร์ตนะฮะขับง่ายๆประหยัดน้ำมัน แล้วก็ได้รุ่นปีใหม่ๆนะครับผมคันนี้ตอบโจทย์ครับกับตัว Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นสีเทาดำครับเลขไมล์นะครับ สี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน คันนี้ก็ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ แปดพัน บาทครับ สนใจนะฮะติดต่อได้เลยนะฮะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก ผมบอยเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ เบอร์นี้ยังสามารถแอดไลน์ได้นะครับ ทักมาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกรถการจัดไฟแนนซ์ต่างๆ การใช้เอกสารต่างๆนะยินดีให้คำปรึกษานะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถคันต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ